โรงพยาบาลพระพุทธบาท จัดเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอน เนื่องในโอกาสก่อตั้งโรงพยาบาล 55 ปี ในโอกาสนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในประเภทต่างๆ
เนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทได้ก่อตั้งมาจนครบ 55 ปี ในวันที่ 14 กรกฎาคม 2554
การแข่งขันเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอนในโอกาสครบรอบ 55 ปี ของการก่อตั้งโรงพยาบาลพระพุทธบาท จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา บริเวณถนนสายคู่ ซุ้มประตูทางเข้าวัดพระพุทธบาท โดยมีนายถาวรพรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เดินทางไปเป็นประธานปล่อยตัวนักวิ่ง และมีนักวิ่งจากชมรมวิ่งในจังหวัดสระบุรี และจังหวัดต่างๆ เข้าร่วมแข่งขันกว่า 2,000 คน
โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลแด่นักวิ่งที่ชนะเลิศการแข่งขันครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหารายได้ไปเป็นทุนทรัพย์ในการจัดหาเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลนไว้บริการผู้ป่วย และเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรี
การเดินวิ่งการกุศลมินิฮาฟมาราธอนของ โรงพยาบาลพระพุทธบาทในประเพณีตักบาตรดอกไม้ ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพราะส่วนหนึ่งนั้น นอกจากจะทำให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว รายได้ที่ ท่านได้ลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งนั้นก็จะนำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วไป
สำหรับการจัดการแข่งขันเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอนในโอกาสครบรอบ 55 ปีโรงพยาบาลพระพุทธบาท ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในประเภท 21.1 กิโลเมตร และประเภท 10.5 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีถ้วยรางวัลจากนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายเฉลิมวงไพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีด้วย โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็นประเภทฮาฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร มินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 3 กิโลเมตร และประเภทครอบครัวแข็งแรง 3 กิโลเมตร สำหรับผู้ที่ชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภท overall 21.1 กิโลเมตร คือนายอานัทกำทรัพย์ อายุ 27 ปี จากชมรมโตโยต้าบ้านโพ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 16 นาที 59 วินาที ส่วนฝ่ายหญิงคือนางสาวอรนุชจันทรัตน์ อายุ 18 ปี จากชมรมกีฬาเพชรบุรี ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 38 นาที 53 วินาที ประเภท overall 10.5 กิโลเมตร ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สิบเอกสุพิษจันทรัตน์ อายุ 33 ปี ใช้เวลา 34 นาที 58 วินาที ส่วนฝ่ายหญิงคือนางสาวลุจิตาสนธาธร อายุ 17 ปี จากชมรมวิ่งลำพระเพลิง ใช้เวลา 44 นาที 49 วินาที สำหรับการแข่งขันเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอน 55 ปีโรงพยาบาลพระพุทธบาท จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่เยาวชน และประชาชนทั่วไป เสริมสร้างความสามัคคีของบุคลากรภายในโรงพยาบาลพระพุทธบาท การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์โรงพยาบาลพระพุทธบาท ในโอกาสก่อตั้งเป็นปีที่ 55 และจัดหารายได้เพื่อจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์
มาแล้วคุณพ่อคุณลูกคุณ มานะครับมาเรื่อยๆนะครับ fun run fun run คือวิ่งแบบสนุกสนานนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
ทีวีของคนสระบุรีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ
ไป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  มองดูรอบตัวเรานั้นมีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราเป็นคนต้องการทึบแสงทำอะไรทำตามเดินงุ่มงามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะถามตามมาทำไม วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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  วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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 ติดตามทุกแห่งที่ไปไม่รู้ว่าใครใช้ตามมาวิ่งไปอย่ารอช้าไม่ให้มาตามกวนใจ ทำอะไรคิดดูที่ควรรู้ควรจะจำสิ่งไหนไม่คิดอยากทำอาจเพียงความช้ำใจตายวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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 วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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  มองดูรอบตัวเรานั้นมีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราเป็นคนต้องการทิศแสงทำอะไรทำตามเดินงุ่มงามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะถามตามมาทำไม วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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  วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ไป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 ติดตามทุกแห่งที่ไปไม่รู้ว่าใครใช่ตามมา